อ่าโอเค ก็มาเริ่มกันเลย สวัสดีครับ ก็ก๊อฟกุลชาตินะครับ วันนี้เจออีกแล้วนะ <laughs> คำถามเรื่องการลดเบี้ยก่อน แปด ปีนะครับ วันนี้จะมาพูดเอาเรื่องนี้เรื่องเดียวโดยเฉพาะเลย โอเค เริ่มจากตรงนี้ก่อน ทำความเข้าใจกับ surrender charge ก่อน surrender charge คืออะไร surrender charge คือ เวลาเราถอนเงินเนี่ย จากไอ้กระปุกหมูเนี่ย เวลามีเบี้ยเข้ามาถูกไหม มันจะโดนหัก ค่าใช้จ่ายแล้วมันก็จะมาลงกระปุกหมูนี่ โอเคป่ะ อ่า surrender charge คือ เวลาจะถอนเงินออกไปจากกระปุกหมูเนี่ย อ่า ถอนแล้วจะเสียค่าธรรมเนียมการถอนไหม โอเคไหม เออ ซึ่งมันจะดูยังไง ปีที่หนึ่งดูยังไง คือมันดูว่าเบี้ยฝากเข้ามากี่ครั้ง เบี้ยเข้ากี่ครั้ง ถ้าเบี้ยเข้าหนึ่งครั้งก็คือปีที่หนึ่ง ถ้าเบี้ยเข้าสองครั้งก็คือปีที่สองโอเคไหม ถ้าเบี้ยเข้าสามครั้งก็คือปีที่สามอันนี้พูดถึงเป็นรายปีนะ รายเดือนไม่เกี่ยวนะครับ รายเดือนมันสิบสองครั้งมันถึงจะเป็นหนึ่งปีนะ อันนี้เราพูดถึงรายปี ย้ำว่ารายปีนะ เบี้ยเข้าสี่ครั้งก็ถือว่าเป็นปีที่สี่ ดูเบี้ยเข้าไม่ได้ดูปี เพราะว่าบางทีส่งเกินสองปีปุ๊บ มันพักชำระเบี้ยได้ถูกไหม ส่งปีที่หนึ่งปีที่สองพักชำระเบี้ยไปสองปี อ่า แล้วก็ค่อยมาส่ง อีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็น เบี้ยครั้งที่สามแต่มันเป็นปีที่ห้า หนึ่งสองสามสี่เพราะหนึ่งสองจ่ายสามสี่หยุด โอเคไหมแล้วมาจ่ายทีปีที่ห้าแต่มันคือเบี้ย ก้อนที่สามนะครับ ก็จะโดน surrender charge สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันเข้ามาแค่สามครั้ง โอเคไหม อันนี้คือ surrender charge นะ ดูว่าเบี้ยเข้ากี่ครั้ง โอเค แล้วก็ มันจะใช้ทั้งก้อนหมูนี่เลยนะ อ่า ไม่ได้แยกเป็นแบบปีที่หนึ่งปีสองปีสามนะ สมมุติส่งมาสามปีปุ๊บ โดนค่าถอน สี่สิบเปอร์เซ็นต์เงี้ย ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งก้อนเลยนะครับ อ่า อันนี้เคลียร์เรื่อง surrender charge แล้วนะ ไม่ถอนไม่โดน surrender charge จะโดนตอนถอนกับปิด ปิดคือเวนคืนอะตายไม่ตายไม่โดน นะ ตายไม่นับนะครับ นับแค่ถอนกับเวนคืน เพราะนั้นเวนคืนยังไงก็โดน โอเคไหมกับถอน นะ โอเค ทีนี้มาดูกัน อันนี้ทำเป็น surrender charge ให้ดูนะ ปีที่หนึ่งปีที่สองปีสามปีสี่ปีที่ห้านะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเนี่ย มันจ่ายเบี้ยมา แสนสอง สามปี แล้วปีที่สามอ่ะปีที่สี่สิ โอเค ปีที่สี่จะลดเหลือหกหมื่น อ่าเขาถามว่าจะโดนอะไรบ้าง อ่า เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ สมมติปีที่หนึ่ง นะครับ ส่งเบี้ยมาแสนสอง โอเคนะ ปีที่สองก็ส่งเบี้ยมาแสนสอง อ่ากล้องหายรอแป๊บนึงนะครับอ่า ปีที่สาม ก็ส่งเบี้ยมาแสนสอง ส่งเบี้ยมาแสนสองสามปีแล้วนะ โอเคทีเนี้ยปีที่สี่ ลดเหลือ หกหมื่น โอเคไหม เพราะฉะนั้นพอลดเหลือหกหมื่นปุ๊บเบี้ยมันจะถูกแบ่ง ทันที อ่าแบ่งเท่าไหร่ มันจ่ายต่อหกหมื่นถูกไหม เออเพราะฉะนั้นมันก็จะถูกแบ่งเป็น ก้อนแรกเนี่ยมันจะเป็นหกหมื่น อ่าเพราะมันต้องเท่ากันกับก้อนนี้นะก็เป็นหกหมื่น หกหมื่นที่เท่ากัน แล้วปีที่หนึ่งเนี่ยจ่ายไปแสนสองเนี่ย ตรงนี้เป็นหกหมื่น ข้างหลังจะเป็นเท่าไหร่ อ่าตรงนี้เป็นเท่าไหร่มันก็จะเป็นหกหมื่นใช่ไหมเพราะบวกกันมันต้องได้แสนสอง อ่าเพราะนั้นข้างหลังเนี่ยจะเป็นหกหมื่น สามปี อ่าประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราปีที่สี่เราลดเหลือหกหมื่น สมมติถ้าเราปิดเลยนะ อันนี้อุ้ย อันนี้ส่งมากี่ปีละหนึ่งสองสามสี่ก้อนหน้าส่งมาสี่ปีก้อนเนี้ยถ้าปิดปุ๊บ เฉพาะก้อนนี้นะถ้าปิดจะโดนค่า surrender charge สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ข้างหลังเนี่ยหนึ่งสองสาม ส่งมาแค่สามแล้วปีที่สี่มันมันหายไปแล้วเห็นไหมมันไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งสองสามก้อนเนี้ย สาม สามปีกี่เปอร์เซ็นต์สี่สิบเปอร์เซ็นต์โอเค สามก้อนเนี้ยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ว่าปีที่ห้า พอลดเหลือหกหมื่นแล้วปีที่ห้าก็ต้องส่งอีกหกหมื่นถูกไหม อ่าพอปีที่ห้าส่งหกหมื่นเนี่ยทีเนี้ย ถ้าปิด อันเนี้ยส่งมาห้าปีแล้วก็ก้อนนี้ทั้งก้อน ห้าปีเท่าไหร่ เสีย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก้อนนี้มันก็ค้างอยู่แค่สามปีนี่แหละหนึ่ง สอง สามเพราะว่าปีสี่ปีที่ห้ามันหายไปแล้วถูกไหมเพราะนั้นอีกก้อนนี้สามก้อนเนี่ยยังไงก็จะค้างอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมเขียนถาวรเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สาม อ่าไม่ว่ามันจะผ่านไปกี่ปีปีที่หกจ่ายต่อ ปีที่เจ็ด ปีที่แปด นะจ่ายไปเรื่อยๆถึงปีที่แปดถึงปีที่สิบเนี่ย อันเนี้ยมันก็ยังค้างอยู่แค่สามปี อ่าเพราะนั้นมันก็จะโดน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันถอนมาโดน โอเคไหม อ่า อันเนี้ยถ้าก้อนถ้าก้อนแรกถ้าก้อนแรกส่งถึงแปดปีแล้วเนี่ยก้อนเนี้ยอันเนี้ยไม่เสียค่าธรรมเนียมแล้วจะถอนก็ถอนไปเลยเพราะมันครบแปดแล้วแต่อันเนี้ยมันค้างอยู่ที่สาม โอเคไหม ประมาณนี้ยังไงก็โดนนะครับแต่ว่า มันก็อาจจะมีวันหายไป เพราะว่า process เนี้ย process หักค่าธรรมเนียมเนี่ยที่มันมีค่ารักษากรมธรรม์ กับค่า ซี โอ ไอ เนี่ย เวลาหักเนี่ยมันจะหักจากก้อนที่ลูกค้ามีค่าธรรมเนียมเยอะสุดก่อน อ่าเพราะฉะนั้น ไอ้ก้อนเนี้ยที่มันค้างอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเวลาหักค่า ซี โอ ไอ้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลาหักค่า ซี โอ ไอ เนี่ยมันจะมาหักจากก้อนนี้ เป็นมูลค่าเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูสไลด์ต่อไปนะแต่ว่าสามก้อนนี้แหละ เออมันก็จะหักไปเรื่อยๆถ้าตรงนี้หมดเมื่อไหร่ก็จบกัน แต่ถ้ามันหักตรงนี้ยังไม่หมด แล้วไปปิดเล่ม อ่าอันเนี้ยยังไงก็โดนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้อาจต้องขยายนิดนึง จ่ายเบี้ยมาแสนสองลดเหลือหกหมื่น เนาะปีที่สี่ แสนสองแสนสองแสนสองพอลดเหลือหกหมื่นปุ๊บอย่างที่บอกมันจะแยกเป็นหกหมื่นกับหกหมื่นนะครับสามปีนี้มันจะค้างอยู่เท่านี้ ซึ่งเป็นเงินเท่าไหร่หกหมื่น premium charge ปีแรก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะมูลค่าหลังหักก็เหลือ สองหมื่นสี่พัน ปีที่สอง premium charge สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกหมื่นมาหลังหักก็เหลือ สามหมื่นหกพัน โอเคไหม นี่ สองหมื่นสี่พัน กับ สามหมื่นหกพัน นะครับ แล้วก็ปีที่สามโดนหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ สี่หมื่นสองพัน เพราะนั้นสามก้อนนี้รวมกันเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองพัน เนี่ย อันนี้คือมูลค่านะ แตะมาโดนเมื่อไหร่นะครับโดน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อนั้นโอเคไหมถึงก้อนนี้มันจะส่งไปเรื่อยๆส่งไปสิบปียี่สิบปี ถ้าตรงนี้มันยังไอ้แสนสองเนี่ยมันยังอยู่มันค่า ซี โอ ไอ กับค่ารักษากรมธรรม์ไม่หมด มัน มันก็ไม่รู้ว่ามันเหลือเท่าไหร่อ่ะปิดเล่มเมื่อไหร่ยังไงตรงนี้ก็โดน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โอเคไหม อ่าประมาณนี้ ซึ่ง อยากรู้ว่ามันโดนจริงไหม อย่างที่เคยสอนนะครับอันเนี้ยอันนี้คือไม่รู้ว่า ลูกค้า อายุเท่าไหร่ ขอเอาเป็น ผู้ชายอายุสักสี่สิบแล้วกัน อ่าผู้ชายอายุสี่สิบใส่แค่นี้น่าจะไปได้แล้วนะ อ่าเอา ส่งสิบปีเลยนะเอาแบบ เพราะว่าสิบปีไม่เสียค่าธรรมเนียมการถอนแล้วถูกไหม ที่เราเรียนมา โอเค ส่งแสนสอง โอ้ส่งเบี้ยแสนสองสิบปี ทุนประกันต่ำสุด ผลตอบแทนใส่สาม ถอนก็ไม่ถอน สัญญาเพิ่มเติมไม่ซื้อนะครับ สัญญาเพิ่มเติมไม่ซื้อ สรุปตัวอย่างผลประโยชน์เอามาแค่ไม่ดูอะไรมากเลย เอาแค่มูลค่าบัญชีมูลค่าเวนคืน โอเคนะ มูลค่าบัญชีกับมูลค่าเวนคืน เอารวมมาอย่างเดียว โอเค ถ้าเกินปีที่แปดเนี่ยส่งไปเรื่อยๆ เห็นไหมถ้าเกินปีที่แปดมันต้องเท่ากัน ดู ขยายยังไง ขยายไม่เห็น แป๊บ อ่า ปีที่แปด ปีที่แปดเห็นไหม อันนี้ปีที่เจ็ดนะครับ มันไม่เท่ากันนะ มันยังมีค่าธรรมเนียมการถอนอยู่ โอเคไหม แปดหกห้ากับแปดห้าหนึ่ง อันเนี้ย แปดสองสองหนึ่งสองศูนย์ แปดสองสองหนึ่งศูนย์ อันเนี้ยปีที่แปด ไม่มีค่าธรรมเนียมการถอนแล้ว ถ้าส่งไปเรื่อยๆ มันต้องเท่ากัน โอเคไหม แต่ทีนี้ เราลดเนาะ ปรับเบี้ยประกัน สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง ปรับปีที่ สี่สิบสาม เหลือ หกหมื่น ปรับที่ที่สามเหลือ หกหมื่น นะครับ ทุนประกันต่ำสุด ผลตอบแทนใส่ สามเปอร์เซ็นต์ ถอนใส่ไม่ถอน สัญญาไม่ซื้อ โอเค ทีนี้มาดู ปีที่แปด ห้าหนึ่งแปด ห้าศูนย์ศูนย์ กับ สี่แปดสอง ห้าเก้าเจ็ด น่ะ อันเนี้ยไม่เท่ากันนะครับ เดี๋ยวแคปให้ดู มันขยายไม่ได้เนาะ โอเค ปีที่แปด ห้าหนึ่งแปด กับ ห้าแปดสอง ต่างกันเยอะเลยนะ แล้วมันจะเท่ากันเมื่อไหร่ เนี่ย ดูดิ ปีที่สิบแปด เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดสี่ กับ เจ็ดห้าแปด ปีที่สิบสี่ ยังไม่เท่ากันเลยนะ เอ้ย ปีที่สิบแปดเนี่ยยังไม่เท่ากันเลยนะ จอมันอาจจะเละๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่ามันขยายไม่ได้ อันนี้มันเป็น ที แอล Pro โอเค มันจะเท่ากัน มันจะตัดค่า ซี โอ ไอ กับค่ารักษากรมธรรม์หมดตอน เดี๋ยวขอดูก่อน นะ มันจะเท่ากันตอน ปีที่ ยี่สิบสอง อ่าปียี่สิบสองเท่ากันแล้ว โอเคไหมปีที่ยี่สิบเอ็ดจะไม่เท่ากัน น่ะก็มันจะตัดหมดอะยี่สิบสองปีนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น ก็ น่าจะเข้าใจแล้วนะว่าทำไมถึงไม่อยากให้ลดเบี้ยก่อนลดอะไรยังไงก็โดน นะครับ แล้วที่บอกว่า แล้วอย่างนี้ จะแก้ยังไงคือคือถ้าจะลดอะถ้าเงินไม่พออะ เดี๋ยวนะ ถ้าเงินไม่พอจ่ายนะ พักชำระเบี้ยไปเลยดีกว่า แล้วมีแล้วค่อยกลับมาจ่ายหรือเปลี่ยนเป็นรายหกเดือนหรืออะไรเงี้ยทำยังไงก็ได้ให้มันส่งให้ครบแปดปีอะแปดครั้งอะ อ่าเขาถึงจะไม่เสียผลประโยชน์คือปิดได้โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมการถอน แล้วถ้าส่งแสนสองไป ส่งมาสามปีใช่ไหมปีที่สี่จะเปลี่ยน อ่าอันนี้ตัวอย่างผู้ชายอายุสี่สิบนะแต่ของโจทย์นี้ไม่รู้จะ อายุเท่าไหร่ลองไปกดดูนะครับ โอเคอันนี้สี่สิบ ใส่แสนสองไปสามปีถ้าหยุดพักชำระเบี้ยปุ๊บ เอาทุนก่อนเอาทุนต่ำสุดก่อน ไม่รู้เรียกทุนเท่าไหร่ถ้าเรียกทุนต่ำสุดคือเก้าแสนหก ไม่ถอนสัญญาเพิ่มเติมไม่ซื้อ ผลประโยชน์ อ่ะมันยังไปได้นู่นอ่ะถึงอายุเจ็ดสิบอ่ะ ถ้าเรียกทุนต่ำสุดนะ โอเคไหมถึงอายุเจ็ดสิบนะครับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดหมด อ่าเพราะนั้นยังมีเวลาให้ตัดสินใจหลายปีนะ เอาเบี้ยมาด้วยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะงง นะส่งแค่สามปีนะครับ โอเคแล้วก็หยุดไปเลยเนี่ยอันนี้คือมูลค่าประมาณนี้ ไปได้ยาวนะ ทีนี้ถ้าเขาเลือกทุนสูงสุดอะสูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวขอไปดู สูงสุดคือสิบล้านเบี้ยแสนสองต่ำสุดคือเก้าแสนหกเอาสิบล้านเลย อ่า ถ้าเลือกสิบล้านเลย ไม่ถอน สัญญาเพิ่มเติมไม่ซื้อ ตัวอย่างผลประโยชน์ ถ้าเลือกสิบล้านเลยอยู่ได้ประมาณสามปี อ่าปีที่สี่หมดก็ยังมีเวลาตัดสินใจอีกสามปีอ่ะ นะมีเวลาหาเงินแสนสองมาส่งต่อ จริงๆอ่ะควรจะเคลียร์ตั้งแต่แรกเลยด้วย ว่าแบบพี่ส่งแสนสองเนี่ยไหวไหมแปดปี นะประมาณนี้แต่ว่ามันขายไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้ละ เนาะอันนี้ก็บอกไว้ในกรณีขายใหม่คือแปดปีเนี่ย เป็นอะไรก็ได้ที่ยังไงก็ต้องบอกเขา นะว่ากัดฟันหน่อยพี่ยังไงขอแปดปีนะ โอเค ประมาณนี้ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็ สอบถามได้ นะครับ โอเค ทีนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าผลเสียมันเยอะมากเลยอย่าพยายามลด นะ โอเคแล้วเจอกัน